นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ไวมาก นี่ครับผม
ร้อนๆเลยจ้า
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาดู ผัดหมี่โคราชนะครับ นี่ดูวิธีการทำนะครับ นี่นะครับทุกคนนะครับนี่ขายดีนะครับ อันนี้ขายกล่องเท่าไหร่ครับ สามสิบบาทนะครับ
ร้อนนะครับ
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ไวมาก นี่ครับผม ก็คือจะมีแบบเป็นพริกแล้วก็ไม่พริกใช่ไหมครับ อ่าร้านนี้นะครับครัวปนัดดานะครับผัดหมี่โคราชนะครับรับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะครับ วันนี้เป็น วันแรกเนาะงานอะไรนะครับวันนี้ คณะเลสวนนะครับ จัดอยู่ ค่าย อ่าครับผม
หน้าค่ายสุรนารี
หน้าค่ายสุรนารีนะครับผม
ไม่มีเวลาขาย
ก็มาเดินได้นะครับงานมีสามวันนะครับวันที่ผมถ่ายเป็นวันแรกนะครับ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนะวันนี้นะครับ ครับผม ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะครับ นี่ครับทุกคนนะครับผัดหมี่โคราชนะครับปกติก็เราไปขายตามงานอีเวนต์ออกงานใช่ไหมครับ
ต่อไปก็งานตรุษจีนนะคะ
ที่ไหนครับ
งานตรุษจีนเนี่ย
ก็คือออกงานตามอีเวนต์นะฮะใน จังหวัดโคราชนะครับ อ่านี่นะครับ ผัดหมี่โคราชนะครับราคาไม่แพงนะครับทุกคน ทำขึ้นตลอดนะครับ กระทะหนึ่งเขาไม่ได้ทำเยอะนะฮะทำ ทำตลอดนะครับนี่ ผัดใหม่ๆร้อนๆตลอดนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเป็นน้ำซอสน้ำหมักเนาะสูตรทางร้านเลยใช่ไหมครับ อืมน้ำซอสน้ำหมักนี่หอมมากครับทุกคน อ่านี่ครับผม ครัวปนัดดานะครับผัดหมี่โคราชนะฮะเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับออกงานนอกสถานที่นะครับ